บอกด้วยอธิบายก่อนอีกค่อยตั้งกล้อง
ก็ปลาดุกคนอะไร
มีอะไรกินมั้ง
แม่นนี่เอาก็มีแต่ซ้ำนั่นไอ้ยังวะ
สวัสดีครับพี่น้องผมปุ้ยเจบีมาอีกแล้วนี่หลังจากที่เฮา <coughs> ขอโทษครับ อันนี้ขัวหนูครับ ต้มปลาคอ ตำบักแตงเดี๋ยวเหลืออันปลาดุกย่างปลาดุกหน้าย่าง เอาพาพี่น้องมาเมืองบรรยากาศกินข้าวท่งกินข้าวหน้า นี่อยู่หน้าตาพ่อครับมื้อนี้
ปล่อยเขาก่อน ปล่อยเขา
สดๆคลิปนี้ก็จะบ่ตัดต่ออีกครับ นี่ กินข้าวท่งกินข้าวหน้า บักลามาตัดข้าวกล้องหน่อยนี่ย่างไป เมืองบรรยากาศนี่กัน นั่น
พี่น้อง จับจับ
เราบ่ได้เฮ็ด
เออลงไปก่อนลงไปก่อน
เราสิเฮ็ด
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวมีดโต้ไปน้ำอยู่
ฮะ
ใกล้กับ
มีดไฟเห็นไหมอยู่หันไหม
ว้าวเอาแบบบรรยากาศแบบ
มาเลี้ยนปุ้ย
เอาอันนั้นนั้นด้ามเหลี่ยมๆเด้อ
ลงเลย
อัน
ปลาแหลกตัวใหญ่
ว้ายปลาแดกลากินบ่เป็นได้
ๆกินแต่ปลาล่ามัน
เออ
ไก่ไหมไป
นัว
มันอยากดิซิมตำแกงกันเด้อ
ไก่พอดองกิน
โอ้ไก่ไหม
อืม
กินแล้วนี่เมื่อคืนนี่ต้มไก่นี่ไหม
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวตัวใดจิกดูหน่อย
เอา
นี่เราใส่ผักกันขมอยู่นี่มันขมขม เดี๋ยวจะไปเก็บจะผักสมเมื่อไหร่
ไว้ตำแซ่บแซ่บเดี๋ยวว้าวบุญ เมืองน้องอันกำลังตำตำหยัง ตำบักแตง ตำเองกินเองแซ่บเอง ที่ไล่พอเออแซ่บไปตำยัง ซิมกันอ่าเดี๋ยวซิมกันอ่ากล้องแนมกล้องน้ำโอ้กล้องอยู่พอตั้งนู่น
เนี่ยพัก
โอ้เลย
ปลาแดกมันเมี่ยวเอาปลาแดกมาไหนในกระปุก
โอ้เลย อาซิมแล้วพี่น้อง ว้าว แซ่บว้าวแน่นอนแน่นอน
แซ่บ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับมื้อนี้กินข้าวท่ง
เข้มแล้ว
เอาปลาแดกไปขายกันขันยามันมันมีแต่ห้ามไหนแล้วก็ มาต้มไปเนี่ย เป็นองค์มังกร เป็นถังแบบใหญ่ๆนะเที่ยงเอาไป เอาไปขายแต่เกี่ยวเขามาปลาแดก จังว่ารถเด็ดต่ำมันมากคำเปล่าน้ำงัวกับปานนั้น
อันนี้แก้วปลาแดกครับเต่าคนมานอนหน้า ข้ามปิดอาจารย์โอ้ยพูดกล้องอยู่พุ่นกล้องอยู่พุ่นยัง
จักรจันเบิดแล้วเด็
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ไม่ได้ท้องนี้สีสิ
นี่
ยับออกมึงเดี๋ยวมึงตาบอดดินี่
เอานี้กินข้าวเหรอ
มาคือพี่จิ๊บละวาเดี๋ยวโอ้ยบอกกูพี่น้องกับสมศรีจักรจันทร์หน่อย
หลังจากเมื่อคืนพี่น้อง เขามากินไก่อยู่นี่แต่ว่าไม่ได้นอนนี่ ก็ไปนอนบ้านเศร้าออกมาอีก นี่ต้มปลาคอ
นั่นเป็นทางที่สอง
นั่งกลัวหนูอืมยืนต่อใจ อ่าพี่อันนู่นไปนั่งข้างปู่ลูก ไปนั่งข้างปู่นู่นตรงนู้นตรงนู้น
ไปนอนรีสอร์ท
ไปลูกนู่นเก้าอี้บ้านตรงนู้นอืมไปจะได้เห็นหน้ากล้อง
ผู้สาวจำหน่อยก่อนเบิดขึ้น
พ่อยับไปพี่อะไรตัวให้อันนั้น
บอกไปยังมุมกล้องได้แล้วได้เห็นหน้าบ่น้ำ เนี่ยมานั่งข้างปู่เนี่ยเออเออเนี่ยเออ เออพอหันหน้าไปทางเก่าถึงแล้ว
นี่เรื่องเขา
เกี่ยวไปเรื่องมั่วอยู่
มามามา
มาพี่น้อง
พ่อมา เล็บหมามันโดนน้ำ
อันนี้ครัวหนู
เด้อ บาทบ่
ว้าว ครับ
บาท
ถึงหน่วยกับเมีย
คืนเบิดหลายสาย
อืม
มดแดงมันเป็นสายเบิดวะ
ที่
มันจมน้ำเบิดแล้วป่ะ
จังไง
หมดแดงตายน้ำแล้ว
ไก่อะมันมาจิกกินน้ำไฟ
นี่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 อาหารข้ามปี ผู้เฒ่ามานอนหน้าเพิ่นเอางัวออกมาทงมาหน้าอยู่หน้า นี่ตำบักแตงฝีมือทรายเจบี ใส่ปลาแซ่บดิ
บ้าฝีมือหนู
เอ้าอันนั้นของหนูนะฝีมือน้องอันนั้นเลยนะ
นั่นเขาเอาเอามาทั้งปี
ม่วงใส่อัน ปลาแห้ง เจ็ดหมูเจ้าตำบักแตงก็เลยบ่ตำ
บ่ต้องหรอก
ผมมากินต้มปลา
เอามาเจ้า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาบ่ทันเบิดก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวไป
บ่ยากเก็บกินข้าวเดียว รวดตัวจ้า
บรรยากาศบ้านนอกเข้าพี่น้องกินข้าวแบบบ้าน
มึงกับมีแต่โมพวก บ่ลาอยู่สุรินทร์บ่ได้มื้อนี้มาบุก
ปิ้งปลาเค็ง
ให้หน้าให้หน้ายังพอเหลือแม่นบ่ อ่า อยู่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่เดี๋ยวก่อน